สวัสดีครับพี่น้อง อันนี้เราสิมาตำบักขามใส่ขามป้อม ใส่บักส้มมอ หายากครับพี่น้องอยู่กรุงเทพอันนี้ไปซื้อมาตลาดไม่ได้ซ้ำนี่ เดี๋ยววันนี้สิพาพี่น้องมาตำกินของเปรี้ยวอันนี้เพิ่งเลิกงานมาครับ ประมาณ2 ทุ่มออกโอมา2 ทุ่ม มาอันนี้ตำ พริกแห้งใส่ หอมแดง นี่ ถอยขึ้นอีก นี่
เอาตาเอาตา
เอาเลยครับ น้องขิมมันมาเล่นน้ำ มาเฟียแข็งเฟียขาพี่น้องเลย สูตรนี้เด็ดมากๆตำบักขามใส่ขามป้อมใส่บัก ส้มมอ เนี่ย พอดีไปย่างตลาดพ่อมันมีสำนีพี่น้องเลย ก็เลยเอาสำนี กับ เปรี้ยวปากอะไรพี่น้องน้ำลายไหลเค็ดแขวเสียวฟัน เสียงน้องขิมเปิดการ์ตูนเบิ่ง เดี๋ยวบอกไปครับพี่น้องนี่ ปูนามันเขาปูนาหน่อย นี่แหละที่เด็ดเลย เนี่ย ผมแช่แข็งมา สดๆอยู่พี่น้อง บ่ทันตาย บ่ทันเน่า เสียงน้องเข็มมาละวันแล้วพี่น้องเลย กำลังดื้อเลยครับพี่น้อง ขวบหนึ่งครับ9 เดือนแล้ว หลังจากนั้นก็ใส่มะขามอ่อนเลยพี่น้องเลย ถุงละ20 บาทมะขามอ่อนกับมะขามป้อมกับบักส้มมอ เสียดาย แจ้งว่างตอนออกโอมาให้พี่น้อง2 ทุ่ม สุดยอดสุดยอด เห็นตอนนี้ก็น้ำไหลๆแล้ว น้ำปลา น้ำปลาพอทำใส่หลายมันจะเค็ม เป็นพอแล้วก็ กะปิ ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้อง แล้วก็น้ำตาล นะตามคนต้องใส่ปลาแดก ปลาแดก ชิม โอ้ สุดยอดเลยพี่น้อง แล้วก็ ปิดท้ายแกะปูใส่เลย นะ หากินยากพี่น้อง ปูน้อยนี่ก็หายาก ทันได้เหม็นอยู่ ปูสด มา ยั่ว ยั่วจักหน่อยนะ สุดยอด สุดยอด น้ำลายไหลพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวหาถ้วยมาใส่ บ่ไหวแล้ว น้ำลายแตกแค่ยาว นี่ เป็นยังไงพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ มา มา เดี๋ยวสิลองซิมให้พี่น้องเบิ่งครับ มาพี่น้อง นี่ ใส่จานเรียบร้อยแล้ว นี่ นี่ มีผัก มีบักถั่ว ผักกระโดนบ้านเฮา ยอดกระถิน นี่ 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 แซ่บมากๆ มื้อนี้กินไปมื้อกับเบิ่งลูกสาวไปพี่น้องเอ้ย อันนี้ปู ปูน้อยบ้านเฮาเนี่ย ปู นี่ก็ปู อย่าทำลูก อย่าทำ เดี๋ยวมันหาย อยู่กับลูกสาวสองคนพี่น้อง คำนี้ ปูเต็มซ้อนเลย อย่าทำ อย่าทำ โอ้ย ลูกสาวดื้อพี่น้อง ปู แซ่บมาก ตำสามสหาย บักขาม ขามป้อม ส้มมอ อย่าทำลูก อย่าทำ ปู ปู อย่าทำ เนี่ย ไหวพี่น้อง บ่ไหวแล้ว เดี๋ยวไปหามันก่อน เละพี่น้อง เละเบิดเลย ปากกา หนังสือ รีโมท เต็มพื้นห้องเลย โอเค แล้วคืน สดเลยพี่น้อง สดเลย บักเขือคืน ใส่ปูพร้อม ปู เอาไว้ให้พี่น้องเดี๋ยวต้องไปเอาลูกแล้ว มันเครียด เมื่อถ่ายคลิปไหนไปเลยบ้างลูกก็เครียด เละเบิด บางทีล่ะ พี่น้องรีโมทขาตั้งกล้อง ปากกาเต็มพื้นเลย สั้นมือแล้วครับ เผ็ดทั้งเผ็ดทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ